วันนี้เราก็ตัดหญ้าเตียนโร่งเลย สองคนกับช่างเบาลุยกัน ของเรานั่งขับช่างเบาเวียง <laughs> เนี่ยตัดมาได้ครึ่งค่อนสวนละ ก็โอเค <laughs> สวยงาม ต้นไม้เราก็ อยู่ครบ แต่บางต้นก็ โดนด้วงกิน ก็มีนะฮะ ตอนนี้คือเรื่องยาเรื่องอะไรไม่ซีเรียสแล้ว เหลือแค่ไหนเอาแค่นั้น <laughs> รบกับด้วงไม่ไหว ด้วงเยอะเหลือเกิน ยาไม่พ่นละ ทีนี้ก็หยอด ใช้ยาโรยๆเอา เยอะ นี่ก็ตัดหญ้าหน่อย ต้นกล้วย กล้วยหอมทอง หอมทองอะไรสักอย่างนี่แหละเนี่ยปลูกเต็มไปหมดเลย เต็มฮะ ก็ใช้ได้ คือถ้าฝนเขามีอ่อยๆลงมาบ้างก็ดีนะ เพราะว่า เขาจะได้ไม่แห้งแล้งจนเกินไป ถ้าฝนไม่อ่อยเลยเนี่ย ก็แห้งแล้งเยอะเหมือนกัน สองปีได้ ต้นขนาดนี้สองปี จะได้กินสักลูกไหมเนาะ ต้นนี้ใหญ่ แต่ก็ไม่วายที่ด้วงจะมาแทะเล็มอยู่เรื่อยเลยนะ ดู แอบมาแทะเล็มอยู่เรื่อยแล้ว ยามันโรยบ้างอะไรมั่งตำเรื่องตำราว แอบมาแทะของเราอยู่เรื่อยแล้ว เป็นรูเข้าไปเนี่ย ขอดูหน่อยดิ แทะเป็นรูเข้าไป แทะเป็นรูเข้าไปก็ไปเจอยา เอาละ สู้กันไม่ไหวก็ปล่อยบ้าง โรยยาเอา โรยเฉพาะแค่ต้นใหญ่ๆต้นเล็กๆไม่โรยอะโรยเฉพาะต้นใหญ่ๆ ต้นแบบนี้ยังหวงแหน เพราะว่า ยังมีโอกาสที่จะรอดเพราะว่า ต้นมันเริ่มใหญ่แล้ว รากก็เดินไปไกลแล้ว ใส่น้ำหลุด อะไร มีปัญหาอะไร มีปัญหาอะไรครับ เขาแอบมาแทะเล็มอยู่เรื่อยนะ เราก็ต้องคอยมาแอบแอบดูเขาอยู่แหละ บางทีก็เจอคาหนังคาเขาก็มี ไม่เห็นคาหนังคาเขาเขาก็ เล่นซะต้นทะลุ โอเค สวยงาม อะไรฮะอะไร มีปัญหาอะไรเปล่าฮะ มีปัญหาอะไรเปล่า หืม เฮ้ย มาอยู่ที่ใครนะฮะ มาอยู่ที่ใครมาอยู่ที่เขามาเห่าเขาเนี่ยฮะ มาอยู่ที่เขาเองมาเห่าเดี๋ยวโดน อะไรอะไร อะไร ฮะ <laughs> แหม เอาวิ่งหนีแล้วเร็ววิ่งหนี ดู แอบมาดูหน่อย รู้สึกว่าตอนนี้จะห่างๆหน่อย อ้อยแถวนี้เขาถูกเขาเรียกว่าอะไร อ้อยแถวนี้เขา ถูกตัดไปหมดแล้วไม่งั้นช่วงที่มีอ้อยเยอะๆนี่ มันน่าจะ กินอ้อยเบื่อแล้วมันก็มากินต้นมะพร้าวผมมั่ง สวยงาม บางต้นก็มีนะที่ โดนด้วงกินไปนะครับเราก็ ปลูกใหม่แซมไป แต่ตอนนี้หาต้นกล้วยมาแซม พาลงไปดูนิดนึง ต้นกล้วย สองเดือนแล้วมั้ง <laughs> ต้นยังแค่นี้อยู่เลย อันนี้สองปี <laughs> อันนี้สองเดือนเนี่ยสองเดือน ต้นกล้วยเขาก็รอดนะรอด ซื้อมาห้าสิบบาทตอนหนึ่งหนอเนี่ย สิบสิบหน่อห้าร้อย ให้รอดเถอะพอมันรอดแล้วเดี๋ยวเราก็แยกเอาเนาะมันแพงตอนแรกแหละมันแพงตอนที่เราซื้อใหม่ๆ เพราะว่า หน่อหนึ่งตั้งห้าสิบบาทสี่สิบบาทหรือเท่าไหร่แพงอยู่เหมือนกัน แต่เขารอดนะถ้าเจอฝนบ้างอะไรบ้างเขาก็น่าจะรอดอยู่นะ นี่อันนี้ก็ฝรั่งรอดเหมือนกัน เดี๋ยวหาอะไรมาแซมแซมเพิ่มเติมเนี่ยฝรั่งนะ <laughs> มีฝรั่งด้วย สุดยอดเฮ้ยอะไร นี่ดูฝรั่ง เนี่ยจะออกลูกแล้วนะฝรั่งเขาเนี่ยจะออกลูกแล้วเห็นเห็นลูกมั้ยเนี่ยเนี่ย เห็นไหมเนี่ย จะออกลูกแล้วนะฝรั่งเขาเนี่ย โอ้โหแน่นอนเว้ย ต้นแค่นี้จะมีลูก จะไหวไหมเนี่ย อันนี้ก็ หนอมาอย่างสวยแล้ว ใบเขาจะไม่ค่อยกลางเท่าไหร่ กำลังจะกลาง โอเค อันนี้มะม่วง <laughs> นี่ อ่า มียอดมีอะไรแล้วเนี่ย มี มีหลาย มีหลายต้นอยู่ มะม่วงก็มี อ่า สวยงามวันนี้เล่นหญ้ากันซะเตียนโร่งเลย ตัดกันทั้งวันเลยวันนี้ ให้ดูต้นนี้ <laughs> ช่างเบาเล่นซะต้นโค่นไปหนึ่งต้น ตัดเพลินไปหน่อย ช่างบ่าวบอกยั้งมือไม่ทัน อันนี้ก็เป็นกล้วยไข่กล้วยหอมอะไรสักอย่างนี่แหละ <laughs> ช่างบ่าวบอกยั้งมือไม่ทันต้นนี้ ตัดไปตัดมาชวบเดียว โดนฝูงบินทางเรียบช่างเบา ฟุบเดียวขาดเลย ดู ช่างบ่าวบอกเหวี่ยงเพลินไปหน่อย <laughs> เหวี่ยงเพลินไปนิดนึง ไม่เป็นไร ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรละ เพราะว่ามะพร้าวนี่จะไปต่อยากมาก ไม่เป็นไร ตุยไปก็ปลูกใหม่ แต่ไม่ได้ปลูกมะพร้าวเพิ่มแล้วนะ ผมจะปลูกอย่างอื่นเพิ่ม มะพร้าวก็ให้เขาเป็นตัวสำรองไป นี่ให้ดู เดี๋ยวน่าจะเอามะม่วงมาลงดีกว่า มะม่วง มะม่วงน่าจะโอเคอยู่ อันนี้ก็จะเช้าก็รดน้ำเนี่ย เดี๋ยวก็แตกยอดแล้วเนี่ย มีต้นนี้แตกยอดสวย อะไร นี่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 ม่วงเราแตกยอดแล้วนะ เห็นไหมฮะ อันนี้ก็ต้นหนึ่งกี่บาทกันไม่รู้ สามสิบสี่สิบห้าสิบอะไรเนี่ยจำไม่ได้ละ แพงไหม ไม่แพงอะตอนเองไม่ได้ ตอนมันก็ไม่ ตอนมันก็ไม่ยอมออกนะฮะ อ่ะโอเค เดี๋ยวน่าจะสามปีได้กินลูกกันนะ นี่แหละก็ปลูกไป ปล่อยให้พื้นที่รกร้างว่างเปล่าก็ไม่มีประโยชน์ กล้วย เจ็ดแปดเดือนเดี๋ยวพรรษาหน้านี่ก็น่าจะโตแล้วต้นกล้วยเนี่ยพรรษาหน้าสองปีต้นแค่นี้ดูแล้วกัน พรรษาหน้าเนี่ยน่าจะโต โตแล้วก็น่าจะได้กินบ้าง อ่ามีส้มโอด้วยนี่ส้มโอส้มโออวดหน่อยอวดหน่อยส้มโอของน้องปลาเขาเนี่ยสวนนี้ก็จะเป็นสวนแบบผสมผสานนะ มีทั้งมะพร้าวกล้วยฝรั่งส้มโอมะม่วงนี่ส้มโอ แต่รู้สึกว่าใบมันจะออกแนว ใบมันเป็นใบใหม่อะมันไม่เขียวเท่าไหร่นะมันน่าจะขาดปุ๋ยหรือเปล่าใบมันไม่เขียวแบบนี้นะมันต้องเขียวแบบนี้มันจะสดดีอันนี้มันออกแนวแบบใบเหลืองๆจืดๆน่าจะเดี๋ยวต้องอัดน้ำอัดปุ๋ยกันหน่อย เนี่ยปลูกปีกว่าได้แค่นี้ พอแล้วมะพร้าวไปต่อไม่รอด นี่เป็นยังไง เฟี้ยวฟ้าว ดู นี่ถ้าแตกยอดอย่างนี้ก็น่าจะรอดแล้วแหละเนี่ย รอดรอดแน่นอน อันนี้ก็ปลูกคู่กับกล้วยไปเลยเดี๋ยว ถ้าโตอีกหน่อยค่อยเอากล้วยทิ้ง นี่ มะม่วง ได้กินอยู่ นี่กล้วยน่าจะเป็นกล้วยไข่ต้นเล็ก นี่กล้วยน้ำว้าวะกำลังออกก็จะออกเครือแล้ว มันไม่ค่อยโตมะพร้าวคิดว่ามันจะโตแต่มันไม่โตนะ พอโตมาก็เจอด้วง โตมาเจอด้วงอีก ถ้าไม่โตก็ด้วงไม่กินพอโตมา โตมากๆเข้าด้วงมากินอีก อืมดู ปีกว่าๆจะสองปีแล้ว ต้นแค่นี้เอง ไม่เป็นไร <laughs> ปลูกแค่ไม่ให้มัน พื้นที่ว่างเปล่าแค่นั้นเอง ก็โอเคละขนาดนี้ก็น่าจะ เรื่อยๆนะครับเรื่อยๆอันนี้ยอดหายไปยอด ยอดอะไรนะยอด ยอดอย่างนี้ไม่ออกนะ ยอดไม่ออก ไม่ค่อยโตอย่างเงี้ยเดี๋ยวหาอะไรมาแทนดีกว่า โอเค ส้มโอก็มี เนี่ยอย่างเงี้ย พอโตหน่อยด้วงลง ด้วงลงก็เป็น ยอดพญานาคอีกแตกยอดมาใหม่แล้วนะ โอ้ กลุ้มใจ แท้ นี่ดีกว่า นี่ นี่นี่นี่กำลังจะแตกยอดนะ อันนี้แตกยอดแล้วนะ สวยงามดูนี่ ยอดสวยงามเห็นไหม โอ้โห ยอดสวยยอดสวย ก็จะมีต้นกล้วย ตามริมริม เดี๋ยวมีขิง ขิงอีก ขิงของเพชรบูรณ์ <laughs> มีเพื่อนๆนะฮะ ที่เขา มาทำรถแล้วก็ เป็น เอฟ ซี กันนะครับ เขาเอาขิงมาจากเพชรบูรณ์นะครับ เมืองหนาว อยู่บนเขาเลยเขาบอกว่าเอาขิงมาให้ปลูกนะ อันนี้ก็ไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะ ก็แปลกนะเนี่ยบางต้นก็โตแค่นี้ บางต้นก็โตเยอะอย่างเงี้ยโตเยอะขึ้นมาหน่อยนึง แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวอัดน้ำอัดปุ๋ยก็น่าจะรอดอยู่ อย่างเงี้ยฮะ เนี่ยอัดน้ำอัดปุ๋ยให้เขาหน่อยก็เขาก็โอเคอยู่ แต่ถ้ามีฝนมาอ่อยๆเขาจะดีมากเลยจะมาคารูปลูกมาสองปีแล้วต้นยังแค่นี้อยู่เลย <laughs> นี่ก็โตดี ใบก็เริ่มออกเยอะแล้ว อ่าเดี๋ยวเขาโตมาเราก็ขยายเอาพันธุ์เอาพันธุ์ของเขานี่แหละไปขยาย ฝรั่งเห็นไหมอยู่คู่กันเลยเนี่ยมีฝรั่งด้วยนะ แน่นอน <laughs> มีหลายอย่าง หลายหลายอย่างปลูกไว้กิน ไม่ได้ปลูกเป็นธุรกิจหรอกปลูกเอาไว้กิน นี่ก็กล้วยไข่ ต้นจะเล็กๆหน่อยนี่ก็กล้วยไข่ โอเค สวัสดียามเย็นนะครับทุกๆคน พักผ่อนละวันนี้ทั้งวันละเหนื่อย